มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเลาะชมสวนอีกทีนะคะ มาเบิ่งหน่อไม้กิมซุงกำลังใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะ มาเบิ่งแหนงหน่อไม้กันนะคะ ว้าวว้าวว้าว เจอหน่อแล้วพี่น้องจ๋า เป็นไดเป็นได อันนี้กอที่สามค่ะพี่น้องจ๋า พี่นะ อีกหน่อหนึ่งอยู่พู้นค่ะพี่น้อง ป๊าด หน่องามค่ะพี่น้องจ๋า งามบ่ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้กิมซุง อันนี้ก็ขึ้นใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นเป็นกออีกก่อนเนาะ อันนี้กอที่สามนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปชมกอที่สองเนาะ ไป โอ้ กระถินค่ะ แค่กระถินก็เริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่กำลังแก่ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมกันนะคะ โอ้ กระเจี๊ยบก็เริ่มออกอีกแล้วเนาะ นะคะ กำลังงามอีก บรรยากาศในสวนจ้ะพี่น้องจ้า ต้นมะขาม มะขามเปรี้ยว สอนกระถินต้นนี้ค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวอีกหน่อยเพิ่นก็แก่แล้วจ้ะ ผู้ใดอยากได้ใส่ส้มตำมาเอา มาเอาเด้อค่ะ นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศในสวน กล้องข่อยก็คือไอ้นั่นแท้เนาะ มาเบิ่งอีกหน่อ <laughs> นะคะ อันนี้กอที่สอง อันนั้นกอแรกค่ะพี่น้องจ้า กอแรกพุ้นนะขึ้นไปแล้วเด้อ ใหญ่แล้วค่ะ สูงแล้วค่ะ สองหน่อนะคะ ที่น้องเจี๊ยบอัปเดตลงให้ชมวันนั้น นี่กอที่สองค่ะพี่น้องจ้า งามบ่ สวยงามมากเลยค่ะ กำลังออกทั้งหน่อใหญ่นะคะ นี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า โอ้ สวยงามค่ะ สวยงาม สุดยอดฝีมือ <laughs> สุดยอดฝีมือน้องเจี๊ยบนะคะ บ่เคยปลูกหน่อไม้จักเทื่อเด้อพี่น้องจ๋า เพิ่งมาปลูกหน่อไม้นี่แหละค่ะ เบิ่งก่อน เพิ่นออกอีกบ่ บ่ออกเนาะ นะคะ เอาปกไว้ก่อน อันนี้เป็นหญ้าที่น้องเจี๊ยบถางไปนะคะ แล้วก็เอามาปิดไว้แบบนี้เนาะ มาคลุมไว้นะคะ มาคลุมไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็แตกขนออีกเนาะ แตกหน่อแตกแหนงให้น้องเจี๊ยบอีกนะคะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้มาชมบรรยากาศในสวนครัว มาเบิ่งหน่อไม้กันนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่นี่เด้ เพิ่นสิออกให้อีกบ่น้อ นี่นะ น้องเจี๊ยบก็คลุมไว้แบบนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกให้อีกบ่เนาะ นะคะ คลุมไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นอันได้กินน้ำ ได้กินน้ำอิ่มเพิ่นก็สิขึ้นให้เฮาอีก นะคะ นี่น้องเจี๊ยบก็สิเอาหญ้าที่เฮา เอาหญ้าที่เราถางนี่แหละค่ะ มาปกคลุมไว้นะคะ เป็นปุ๋ยอีกแบบหนึ่งเนาะ อีกชนิดหนึ่ง มาฝั่งทางนี้ก็เป็นตะไคร้ค่ะพี่น้องจ๋า ตะไคร้มะรุม อันนี้ก็เป็นต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน มาเบิ่งต้นหม่อนพี่น้อง สูงใหญ่แล้วค่ะ ต้นหม่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะพามาอัปเดตลงให้ชมใหม่นะคะ หน่อไม้กิมซุงเฮาเนาะ สามกอนี่นะคะ สามกอเนาะ ใหญ่หมดนี่ก็ โอ้ สุดยอดนะคะ คลิปนี้ฝากไว้อีกคลิปจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้า